สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้จะไปไหนครับ เอ็ม ที
วันนี้จะไป ไปนอนที่อ่าไปบ้านที่มีสระน้ำนะครับ
ไปไหนต่อ
ไปพักหนึ่งคืน
อ้าวมาครับที่เที่ยวแรกเราอ่าน้อง เอ็ม ทีครับคือตรงนี้คือที่ไหนนะครับ
วัดกำแพงแลงครับ
ครับโอ้ยวันนี้มากับหมวกหมวกนักบินนะตายดูดิหนึ่งสองสามแชปฟึบโอ้โห
ดูข้างหลังสิ อ่า อันนั้นคือโครงกระดูก
ยังยังยังตกใจกับหุ่นกระดูกนะครับนะและทำบุญทำทานครับเพื่อนๆทำบุญลงศพช่วยเหลือผู้ไร้ญาตินะครับไปวิ่งหลบแดดวิ่งหนีแดดแม่ลูกบัตรคนละสิบบาทนะครับ
ไปเถอะพี่ป๊าป๊า
ไปเลยลูก three two one let's go เลยลูก
ลิงเข้าไปในรูตูดนะ
เนี่ยได้สิบขั้นแล้วเหลืออีกแปดสิบเก้าขั้นใช่ไหมที
ใช่
ไปไปอะไรนะ
โอ้โหลูกขาสั่นไม่ไหว
ขาสั้นยัง
ไอ้ที่ไม่เห็นขนาดเลย
นี่
มีใครอยู่ข้างล่างเปล่าอ่ะ
เอาไปลงครับลงครับเพื่อนๆมีมีคนอยู่เป็นร้อยเลย
อุ้ยร้อยเลยเหรอ
แกล้งแกล้งแกล้ง
ขอให้ผมเดินทางปลอดภัยนะครับ สาธุอุ้ยพญานาคด้วยอ่ะ มันเป็นรูๆอ่ะ
ใช่ใช่รู้สึกยังไงครับมาขอเข้ามา
รู้สึกแบบดีใจมากเลยครับ
อืม
ตอนแรก
ชอบตรงไหนบ้างครับในนี้
ชอบทุกตรงเลย
อืม
ตอนแรกนึกว่าไม่มีคนมา ตอนแรกกลัวมากเลย
อืม
ก็เลยลงมา มีคนเยอะ ก็ยังชั่วนะครับ
อืม ที่เป็นแสงส่องลงมาเป็นรูปอะไรครับอืม
เหมือนเป็นรูปหัวใจในไมน์คราฟเนี่ย เป็นแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
พระพุทธรูป
พระพุทธรูปนอนใช่ไหมพระนอน
มันใหญ่มากเลยครับ
เป็นไงครับสดชื่นไหมสดชื่นอ๋อออกจากถ้ำมาแล้วก็โซโล่น้ำเลยครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงห้องของเราแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำสวยงาม แล้วก็มีระเบียงไว้ชมวิวนะครับ โอ้ชุดพร้อมแล้วครับ ไปเล่นน้ำที่ไหนครับ
เนี่ยข้างล่างนี้เลยครับ
อืม ไปกันเลย Let's go มานี่อ่าฮะโอ้โหน้ำกระเด็นเข้ากล้องอ่าฮะดูแม่ดูแม่ ดูแม่อ๋อดูคุณแม่ไฟแรงๆเลยฟิวเลยฟิวเลยเดี๋ยวแฟดเลย ตีขาเลยโอ้ตีขาเออ เออ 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 ตัวนี้เป็นคือพระจันทร์เป็นเต็มดวงนะครับคือพระจันทร์เต็มดวงเลย ว้าว ว้าว โอ้ปลาโป่งอ่าไม่โดนเลยวะไปแล้วสวัสดีครับตอนเช้านะครับดูวันนี้อือหือกินอะไรครับเอ็มดีกินอะไรลูกอืมซีเรียลครับก็มีไข่ดาวหวานอาหารเช้าสลัดนะครับน้ำเต้าหู้ข้าวก็มีนะครับอืมเออบรรยากาศสุดชิลครับติดหาดชะอำอื้อหือวิวดีมาก